มาดูครับ เสียวขึ้นจังใดกันนี่ เอาติดเครื่องติดเครื่อง เสียวขึ้นจังใดมันจะขึ้นบ่นี่
อ๋อว่าคือกันแล้วเดี๋ยวหาค่าเสียเวลาผมมา
ฮะ
เกินมันเกินได้ไงต้องเกิน
ไปแม่รถไถฮะ
รู้ตอนแรกมันลองเฟสไปอะไร
เอามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่ บ่ขึ้นก็แล้วไปครับ โอ้ตัดใหม่ยามฝน ลำบากจังสี่ละครับ เป็นรถพ่วงครับ ตัวแม่เป็นฮีโน่นะสามสี่สี่ครับ เอารถไถคูโบต้านะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับมาช่วยดึงอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคูโบต้าครับ เป็นรถคีบนะคันนั้นติดคีบครับฟอร์ดนี่พังครับ <laughs> ดันท้ายครับพังเลย อาบเบิ้งครับว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับพี่น้องเอ้ยฝนกระตกครับ คันบ่ขึ้นก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย เอา ไปเอิญแมคโครกับบอมาครับแมคโครอยู่ไกลๆกับบอมาครับ เอาคูโบต้ามาซอยครับนี่ ก็จะซอยกันครับอ่าคูโบต้ารถคีบครับที่ว่าติดคีบ เป็น เก้าสิบแรงมาครับคันนั้น คนขับซีมสมครับโอ้ฝนตกแห้งครับพายุเข้า เอารถขี่มาแล้ว โอ้ถอดเสียใส่เลยตัวนี้ <laughs> เอาพอเบิ่งกันครับมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ไปให้สัญญาณน้ำพุ่นไป มาเบิ่งครับ จะฝ่าเด้อจะฝ่าเด้อ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันครับสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเอาเป็นกำลังใจให้ซอยกันพี่น้องเอ้ยฝนตกครับ เจ้าที่เจ้าทานเอ้ยให้ขึ้นเด้อ มาครับ อย่าฟ้าเฝ้า เอา เอา เอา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  เอา เอา โอ้ มาติงเลยครับมาติงเลย มันมาเป็นจังหวะนะ มันมาเป็นจังหวะนะ โอ้ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น แหม งานสร้างเลยครับงานนี้งานสร้างเลย มาเรียกแมคโครอยู่ข้างๆก็ไม่มาครับเพราะว่าเป็นวันหยุดเขาครับ แมคโคร อยู่ไกลๆเองนี่พี่น้องแมคโครครับแต่เขาจะบอมาครับนี่ครับนี่ครับมองแมคโครอยู่ครับนี่ เนี่ยครับ <laughs> ข้ามถนนไปกับแมนแล้วครับ เอาลองอีกลองอีก ฮีโน่ครับ สามสี่สี่นะตัวแม่ ดึงลูกครับ ตัวลูกก็ เนี่ยครับ เอกเอกปะ ตัวนี้นะมันค่านี่นะ เอาสามขั้นครับซอยครับ มาดูครับฟอร์ด เป็นว่าเกียร์พังมาสั่น เนี่ยครับฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะ อีกคันหนึ่งครับติดขีบคือกันโอ้เก่าครับ เก่าแห้งครับคันนี้ <laughs> สภาพเนี่ยโอ้ เบิ่งบ่ได้เลยครับ จะยู่ซอยกันครับพี่น้องเอารถไถสองคันครับยู่ ตัวรูครับเขาจะเอารถ ไถคูปตาหกสิบแรงครับคันหนึ่งดึงแม่ ดึงซอยแม่ครับดึงแห้ง เอามาเบิ้งครับ ตัวนั้น เป็นว่าเกียร์พังมาสั่น มันสี มันสีสตาร์ทได้บ่ มันสีเฮ็ดจังใด โอ้ยแบตบ่พอ <laughs> แบตหมด แบตหมดเลยน้ำมันหมดเลยเนี่ย แบตหมดครับ แบตหมดวะ โอ้ยรถไถกับแบตหมดครับ ฝนตกแห้งไม่มีแตะน้ำครับพี่น้องเอ้ย เต็มปลายางเลย เอาเอาเอา อีกอีกอีก เอ๊ เละตุ้มเป๊ะเลย ถอยว่าไปเลยวะปะ
โอ้ มันจัดเลยแล้ว
มันรถไถกับพี่กัน
ไถมันก็ลื่นเนาะ
ฮะ
รถไถก็ลื่นเหมือนกันมันผมเนาะ
โอ้ยหนาวแล้วหนาวแล้ว
ขนาดรถไถดอกยางนี่ก็ <laughs> ยังหมื่นวะดิ
ผมเนาะ
สตาร์ทได้อยู่ในเกียร์ วางใส่เกียร์นี่
มันจะเกียร์ได้ก็ยากครับมันดึงช่วยกันสามขั้นเหมือนนี่ชิดเลยแล้วมันส่งไปนึกนึกเลย
ตีนว่าว่าไงของไทยเดือน ที่ไม่เกียร์ว่า
มันสิไปบ่ <laughs> โอ้ยมึงสภาพ
มันอยู่ในร่องเกียร์มัน
แบตเม็ดวะคันนี้จะเอาแบตคันนี้ไปใส่บ่
มันสตาร์ท เอาตัวของเข้ามามันสตาร์ทมันก็ดูเหลือโลก
คือบ่แบตนั่นรถน่ะ
ไอ้เขาอู่เนี่ย
หนักบ่
เอาไม่หุ่น
เอาสิละ
ต้องแมคโครรุ่นนี้
เออต้องแมคโครเลย
โครมันกระแทะดากันร้อยริ้วแล้ว
มา ไหนแล้ว
รีบแล้ว เนี่ยโก้แถวตรงนี้หนาแล้ว
แมคโครดึงไปรถแล้วนี่ อ๋อสตาร์ท ฟ้าฟ้า อ่าอ่าติดแล้วไปเนี่ย ได้วะได้วะ เอามาลุ้นกันครับ สามคันครับสามคัน ได้วะได้วะ อ่าอยู่ซอยนะ เขาได้บ้านเนี่ยเกียร์เลยเนี่ย อ่าอ่า เอาแบบนี้ละ เอาให้เราลิกซอยนะ มามามา เอามารุ่นกันครับ รถไถนะ สองขั้นครับ สามขั้นครับฟอร์ดห้าห้านี่พี่น้อง ใส่เกียร์บ่ได้ครับรถไถฟอร์ดเซียว แม็กคีบครับดันซอย เอา เออเออ เออ เออดับซ้ำ บ่คืนนอกบ่คืนนอก เอาละเอาละจบ บ่คืนละงานนี่ โอ้ยไปหาแมคโครมาโลด โอ้เหม็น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 คัด ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น งานนี้ต้องแมคโครอย่างเดียวงานนี้นะ ต้องแมคโครอย่างเดียว จังได้ไปสิกลับได้ปะเนี่ย เอาตาแม่ไปก่อนบ่ ตาแม่ก็สิขึ้นได้ปะเนี่ย
แม่ไปได้อยู่
แม่นบ่ ถอดรถถอด